สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะมานะคะสอนวิธีการหา นะคะเขาเรียกว่าสูตร นะคะสูตรจับของ หวยลาวนะคะ สำหรับวิธีการคิดเราจะใช้นะคะผลของงวดที่ผ่านมานะคะมาคำนวณ นะคะในคลิปที่แล้วนะคะแอดก็เนาะสอนวิธีการหา ตัวเลขวิ่งไปแล้วนะคะสำหรับ คลิปนี้แอดก็จะมาสอนวิธีหาเลขจับกันนะคะ เลขวิ่งนะคะเราจะใช้หลักแสนบวกกับหลักหมื่นนะคะ4บวกกับ0ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ4บวก0ได้เท่ากับ4เดินหน้าไปอีกก็เป็น7แล้วก็0นะคะสำหรับเลขวิ่งของเรานะคะเลขวิ่ง ทีนี้นะคะเราจะหาพิกัดนะคะเลขชุด ของงวดนี้กันนะคะ นะคะ เราใช้เป็นตารางอย่างนี้นะคะ หาวิธีการหานะคะ เราจะใช้เลขทั้งหมดนะคะเราจะใช้เลขทั้งหมด ในการคำนวณก็คือ4 0 0 3 2 5นะคะมาคำนวณนะคะ ใช้หลักแรกก็คือ หลักแสน นะคะแล้วก็หลักหมื่น แล้วก็หลักพันนะคะบวกกับหลัก ร้อย หลักสิบแล้วก็หลักหน่วย นะคะ บวกกันนะคะ5บวก0บวก5ได้เท่ากับ5นะคะ2บวก0ได้เท่ากับ2นะคะ4บวก3ได้เท่ากับ7นะคะ แล้วเราจะบวก ไขว้ลงมาอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือ ให้เอา7บวกกับ2นะคะแล้วก็2บวกกับ5นะคะ7บวกกับ2ได้เท่ากับ9นะคะ แล้วก็2บวกกับ5ได้เท่ากับ7นะคะ2บวก5ได้เท่ากับ7นะคะ แล้วก็ไขว้ลงมาอีกนะคะก็คือ9บวกกับ7ได้เท่ากับ6นะคะได้เท่ากับ6 นะคะ ในตารางของเรานะคะเราได้เลขวิ่งมาแล้วคือ 470 งวดนี้นะคะ งวดนี้นะคะเราเด่นสุดก็คือ 7 นะคะเพราะว่า 7 ชนกันนะคะ 7 ชนกันก็คือ 7 รองก็คือ 0 นะคะรองก็คือ 0 นะคะตัวจับของเราเราจะใช้ นะคะตัวแรกก็คือ 4 จับนะคะ 4 แล้วก็ 9 นะคะ แล้วก็ 6 นะคะในการจับ นะคะ 7 ชนกันนะคะเราจะได้ชุดมาทั้งหมดก็คือ 70469 นะคะ 76409 ก็คือ ได้ 7 0 4 6 แล้วก็ 9 นะคะ แล้วก็ 9 นะคะ เวลาจับนะคะ จับเราก็จะได้เป็น นะคะจับเราก็จะได้เป็น ตัวแรกนะคะ7 7 0เนาะ70นะคะ แล้วก็74 76 79นะคะ แล้วก็ 0 4 0 6แล้วก็09นะคะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือ เขาเรียกว่าตัวระวังนะคะ เดี๋ยวแอดจะเขียนไว้ข้างล่างนี้แล้วกันนะคะ ระวัง นะคะ ตัวระวังก็จะมีตัวไหนคะ ก็คือ46เนาะ46แล้วก็49นะคะ แล้วก็69นะคะ ตัวระวัง นะคะเอาละค่ะ ลองคำนวณดูนะคะลุ้นพรุ่งนี้ละกันนะคะงวดวันที่25หวยลาวนะคะว่า จะเข้าไหมสูตรนี้นะคะลองไปคำนวณดูนะคะสูตรก็คือสูตรนะคะมีเข้ามีหลุด นะคะ ผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวถ้ามี นะคะคลิปดีๆก็จะเอามาให้กับสมาชิกได้พิจารณากันเช่นเดิมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ